สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ มาลุยกันต่อพี่ชายครับนะกับเหรียญพระปิดตาเจ้าสัวเหนือดวงสองแผ่นดินนะครับนะฮะปลุกปลุกเสกด้วยที่มาเลเซียด้วยนะฮะวัดพระธาตุพนมด้วย แปดสิบแปด เกจิคณาจารย์นะครับวาระแรกนะฮะวันที่ แปด เดือน แปด ด้วยครับและ แปดสิบแปด เกจิคณาจารย์นะครับแล้วก็มีวาระสองวาระสามและก็มีนะครับปลุกเสกสองแผ่นดินแล้วก็ปลุกเสกที่มาเลเซียด้วยพี่นะฮะผมบอกเลยนะฮะว่ารุ่นนี้นะครับเป็นที่นิยมแน่นอนนะครับและยันด้านหลังนะครับเป็นที่หลวงปู่มหาศิลาได้เขียนไว้ให้นะฮะด้านหลังนะฮะด้านหลังเหรียญนี่ฮะนี่ด้านหลังเหรียญพระผงนี่พี่นะฮะ ถ้าหากพี่ๆชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อเข้าได้ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับนะวันนี้เรามาลุยกันยาวพี่กับนะเจ้าสัวเหนือดวงนะครับลังแรกจะหมดแล้วนะพี่นะฮะลังแรกจะหมดแล้วนะครับเหมือนเดิมพี่ชายนะครับลุ้นละสี่ร้อยบาทนะครับสำหรับปลายทางนะครับแต่ถ้าใครโอนนะฮะสามร้อยห้าสิบบาทนะฮะเพราะปลายทางนี้ผมจ่ายเท่ากันนะความจริงผมไม่อยากขายสามสิบห้าเท่ากันแต่ประเด็นคือถ้าปลายทางพี่เขาจะหักเราด้วยเขาจะหักค่าจะส่งค่าตีกลับอะไรเงี้ยพี่นะครับหักหลายอย่างเลยนะฮะสำหรับวันนี้ก็มาชมเลยพี่นะฮะรายการที่หนึ่งพี่วันนี้เรามาลุยกันพี่เช้ากับวันเย็นเลยนะครับมาลุยพี่ชอบถูกใจกันเนี่ยสามารถติดต่อเข้าได้เลยนะพี่นะมาลุยรายการที่หนึ่งกันเลยครับ นี่ครับเปิดกันเลยพี่นะครับรายการที่หนึ่งนะครับมาชมความสวยพร้อมๆกันพี่ ปั๊บโอ้โหรายการที่หนึ่งครับเปิดออกมาเป็นตะกรุดเนี่ยฮะรายการนี้เป็นตะกรุดสองดอกเลยพี่ นะฮะเปิดมาถึงก็เป็นตะกรุดสองดอกเลยพี่นี่ครับ ลังแรกจะหมดแล้วพี่นะลังสองไม่รู้ว่ารอวันไหนนะพี่ <laughs> ลังแรกจะหมดแล้วนะครับนะฮะรีบจับจองกันได้เลยนะพี่นะลังแรกครับนี่ เลขโค้ดเบอร์เจ็ดศูนย์ครับโอ้โหรายการพิเศษจะรายการพิเศษจะตอกเลขโค้ดในตะกรุดนะฮะนี่เลขโค้ดเบอร์เจ็ดศูนย์ครับพี่รายการที่เจ็ดร้อยบาทนะฮะเจ็ดร้อยบาทพี่รายการที่หนึ่งครับ นะครับใครรีบจับจองนะพี่นะถ้า จะหมดแล้วนะพี่นะฮะจะหมดแล้วนะครับลังแรกจะหมดแล้วลังที่สองต้องรอรออีกนิดหนึ่งนะพี่ นะครับยังเดินทางมาไม่ถึงเนี่ย นะครับมาจากพระธาตุพนมพี่ นะฮะน่าจะสองสามวันนะพี่นะตัวจะใครรีบจับจองด่วนๆเลยพี่นะครับ ราคาขยับขึ้นรายวันอยู่แล้วพี่นะฮะรายการที่สองผมขออนุญาตเปิดนะครับ โอ้โหรายการที่สองเปิดออกมาเป็นเนื้อคำข้าวนะฮะเนื้อคำข้าวพี่ชายนี่ฮะ นี่ฮะเลข code number เนี่ยขออนุญาตส่องนะฮะเลข code number สี่เก้าครับนี่ฮะเนื้อคำข้าวที่มวลสารแน่นๆอย่างนี้ มวลสารแน่นๆอย่างนี้ครับนี่ฮะ นี่ฮะ เนี่ยเนื้อมวลสารแน่นๆครับเนี่ย รายการนี้ครับเนี่ยฮะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สองนะครับพิมพ์พิมพ์จัมโบ้นะครับรุ่นนี้นะฮะขอแจ้งนะพี่ๆเข้ามาชม อี พี นี้นะฮะผมขอแจ้งนะครับนี่มันจะอ่าเขาจะเรียกว่าสามพิมพ์พี่นี่ฮะพิมพ์แรกนี่ครับจัมโบ้ พิมพ์ที่สองนะพิมพ์ปลดหนี้พิมพ์ที่สามพิมพ์มหาเสน่ห์ครับรุ่นนี้ครับจะมีสามแบบสามพิมพ์นะพี่นะและก็มีเซอร์ไพรส์คือปิดตาพังพระการนะครับเป็นพิมพ์พังพระการนะฮะเซอร์ไพรส์ให้อีกหนึ่งพิมพ์นะฮะ ต่อมาพี่มาเปิดกันต่อครับ รายการที่สามครับเปิดออกมาเป็นพิมพ์ปลดหนี้โอ้โห นะครับนี่ฮะรายการที่สามเปิดออกมาเป็นเนื้อแร่กายสิทธิ์ด้วยพี่ นี่ฮะเดี๋ยวมาดูเลข code number ครับเลข code number ครับ แปดหนึ่งครับโอ้โห นะฮะสวยๆพี่รายการนี้เอาไปครับนะฮะรายการนี้รับไปครับ นะฮะสี่ร้อยนะฮะขอที่สี่ร้อยนะฮะรายการที่สามนะครับ มาลุยกันต่อครับพี่ชายรายการที่สี่ครับ ขออนุญาตเปิดเลยนะครับนะรายการที่สี่ครับ รายการที่สี่เปิดออกมาครับโอ้โห รายการนี้พี่ เฮ้ย เอาแล้ว เอาแล้วพี่ เลข code number หมายเลขเจ็ดตัวเดียวครับตะกรุดทองคำสามดอก เดี๋ยวฮะเดี๋ยวผมขอเปิดตำราก่อนพี่ นะฮะ ขอเปิดตำรับตำราดูก่อนนะพี่นะ โอ้โห สักครู่พี่ โอ้โหพี่สุดจัดนะฮะ สุดจัดเลยครับนะฮะผมบอกเลยว่าทีเด็ดเลยพี่ชายเนี่ย นี่ฮะพี่ดูนะครับ นี่พี่ดูรายการพิเศษด้วยนะมีรายการพิเศษด้วยนี่ตะกรุดทองคำนะฮะ นี่ฮะอันนี้พิมพ์จัมโบ้เลยนะพี่นะตะกรุดทองคำจัมโบ้ด้วย นี่ครับพี่โอ้โห นะครับนี่พี่ดูครับมีหลายพิมพ์นะ มีหลายพิมพ์เลยพี่นะลองเลือกชมดูนี่ฮะ สวยทุกพิมพ์นะพี่สวยทุกพิมพ์นะครับ นะฮะสุดแน่นอนนะฮะพี่สุดแน่นอนนะรายการนี้ครับตะกรุดทองคำสามดอกนะครับนะฮะ โอ้โหหนึ่ง สุดจริงพี่สุดจริงนะฮะ ตะกรุดทองคำสามดอกนะครับขอแบ่งปันพี่น้องนะฮะ ที่สองพันห้าเลยครับ นะฮะขอสองพันห้าครับเลข code number ครับหมายเลขเจ็ดนะครับ ตัวเดียวด้วยครับรายการที่สี่ขอสองพันห้าร้อยบาทนะครับ ต่อมาพี่รายการต่อไปครับรายการที่ห้า ตอนนี้ลุ้นผมเหลือประมาณอีกสิบสี่ สิบห้าลุ้นนะสำหรับพี่ๆที่จองเข้ามาผมก็ไปอ่า ส่งให้น้องๆแพ็คเรียบร้อยแล้วครับนะฮะ มาเปิดกันต่อพี่ชายรายการนี้ครับ เป็นเนื้อภูเขานะฮะเป็นเนื้อว่านภูเขาควายครับ รายการนี้เนื้อว่านภูเขาควายครับ นี่ฮะ เปิดออกมาพี่ โอ้โหเนื้อว่านภูเขาควายครับ รายการนี้ครับเนื้อเพียวครับ เนื้อเพียวครับพิมพ์นี้นะฮะ นะฮะขอที่สี่ร้อยบาทพี่เลข code number ครับหนึ่งหกสามครับโอ้โหขอที่สี่ร้อยบาทพี่ชายนี่ฮะ ต่อมาองค์ที่หกครับ องค์ที่หกนะฮะขออนุญาตเปิดนี่ฮะ องค์ที่หกเปิดมาครับพี่โอ้โห เป็นเนื้อเนื้อเนื้อเดียวกันเลยพี่นะฮะเนื้อเดียวกันเลยฮะ รายการนี้ครับเนื้อเดียวกันเลยพี่ นะฮะเอาไปพี่ชายนะครับ แป๊บแต่พี่นะ ไม่สามารถแงะออกมาได้พี่นะเดี๋ยวผิวเสีย นี่ฮะต้องเปิดงัดนี่ฮะ โอ้โห เลขคนเบอร์ห้า สองแป๊บพี่ ห้าเก้าหนึ่งนี่ฮะ สี่ร้อยบาทพี่ชายนะครับรายการที่หกนะฮะ รายการที่หกนะครับ มาดูกันต่อพี่รายการที่เจ็ดนี่ครับ นี่ตอนนี้หลังเหมือนนี้พี่นะนี่คะหมดนี่ นี่ ใครโชคดีนะฮะขอให้ได้นะฮะตะกรุดทองคำเนี่ยจองเป็นลุ้นไปพี่ลุ้นละสี่ร้อยบาทนะครับนะสำหรับคนที่ปลายทางครับ โอนเลยสามร้อยห้าสิบพี่นี่ครับ เพราะอ่าปลายทางมี เขาเก็บหักเราเยอะพี่นี่ครับต่อมาครับพี่รายการนี้ครับรายการที่เจ็ดครับ โอ้โหรายการที่เจ็ดนะฮะมาดูเลข code number ฮะ เลข code number หกหนึ่งครับโอ้โหเลขสวยนะของเราเลขต่ำเยอะนะในกล่องนี้นี่ฮะนี่พี่ไปห้าร้อยบาทราคาเดิมพี่ชายนะครับต่อมารายการต่อไปพี่รายการที่ แปดครับ จับจองได้พี่นะจับจองได้รีบจับจองเพราะอ่าราคาก็ขยับนะพี่นะขยับขึ้นเรื่อยๆพี่นี่ครับรายการนี้เปิดออกมาครับ โอ้โหเป็นพิมพ์จัมโบ้ พิมพ์จัมโบ้นะครับสี่ร้อยห้าสิบเนี่ย พิมพ์จัมโบ้พี่เลขค้นเบอร์หนึ่งสองเจ็ดนะครับ หนึ่งสองเจ็ดนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับนะพี่รายการนี้นะ รายการที่แปดนะครับต่อมาเป็นรายการที่เก้าครับ รายการที่เก้าเปิดออกมาครับเป็นเนื้อคำข้าว รายการที่เก้าเปิดออกมาเนื้อคำข้าวพี่เลขค้นเบอร์ตรงไหนเอ่ย เลขค้นเบอร์หกหกครับนี่ฮะ เนื้อเนื้อคำข้าวเลขค้นเบอร์หกหกนี่นี่ นะฮะปกติเปิดอยู่เท่าไหร่นะสี่ร้อยเนี่ย ขอสี่ร้อยห้าสิบนะฮะเลขหกหกนะเลขหกหกรายการที่ ที่เก้านะครับพี่หน้าเลขหกรายการที่เก้านะครับ ขออีกห้าสิบบาทนะฮะ ต่อมาพี่รายการถัดไปครับรายการที่สิบนะฮะ รายการที่สิบขออนุญาตเปิดโอ้โห รายการนี้มาแล้วพี่นะครับผู้หญิงชอบนี่รายการนี้นะฮะไว้ให้ลูกชายนะฮะลูกสาวห้อยได้พี่นะฮะรายการนี้เป็นเนื้อว่านเขาควายครับภูเขาควายครับ นี่ฮะภูเขาควายพี่เรียกคนเบอร์ห้าสองหกครับ นี่ฮะเป็นเนื้อว่านภูเขาควายพี่รายการที่ อ่าสิบนี่ฮะรายการที่สิบนี่ฮะสามร้อยห้าสิบบาทนี่ครับต่อมารายการต่อไปครับนะฮะรายการที่ สิบเอ็ดนะครับนะลองเลือกชมดูนะพี่ลองเลือกชมดูนะครับชอบถูกใจกันนะสามารถปิงเข้าได้เลยนะครับนะฮะเอาหลายองค์ก็ที่แบบแกะแล้วเดี๋ยวผมลดให้อยู่แล้วพี่นะครับต่อไปมาครับนะเป็นพิมพ์จัมโบ้นะครับเนื้อภูเขาควายครับ พิมพ์จัมโบ้เนื้อภูเขาควายครับนะฮะ นี่ฮะ รายการนี้พี่เลข code number ครับ เลข code number พี่เก้าหกหนึ่งครับ เก้าหกหนึ่งพี่รายการที่สิบเอ็ดนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับต่อมาครับรายการที่สิบสองครับ รายการที่สิบสองเปิดมาโอ้โห พิมพ์เล็กสเปคพี่ครับนะฮะ ผมชอบเลยครับพิมพ์เล็กนี่ นี่ฮะเอาไว้ลูกชายคล้องได้แบบหล่อๆเลยพี่ นะฮะเอาลูกชายคล้องได้แบบหล่อๆเลยครับ นี่พี่ โอ้โหรายการพิเศษด้วยครับนะฮะถ้าต่อข้างล่างนี่คือรายการพิเศษนะพี่โอ้โหได้ครับตะกรุดเงินสองดอกครับ มาดูเลข code number พี่เลข code number หนึ่งศูนย์ครับ เลข code number หนึ่งศูนย์นะครับนะฮะรายการนี้จะจำผิดรายการพิเศษนะฮะ นี่ฮะเป็นหนึ่งพี่นะ รายการนี้ครับ นี่ฮะน่าจะเป็นเนื้อก้นคกนะฮะเนื้อก้นคกนะฮะ รายการนี้ครับชัวร์แน่นอนเนื้อก้นคกนะฮะ โอ้โห สวยๆเลยพี่ รายการนี้สวยๆพี่เลข code number ใหม่เลขสิบตัวเดียวด้วย รายการนี้ขอที่ หกร้อยบาทนะครับพิมพ์เลขขอที่หกร้อยบาท มาลุยกันต่อครับพี่ชายครับรายการถัดไปครับรายการที่อุ๊ยอุ๊ย รายการที่สิบสามครับนะฮะ นะฮะ ตอนนี้เปิดแค่ยี่สิบห้ารายการนะครับพี่นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะฮะยามเย็นน่าจะเย็นได้น่าจะได้อยู่นะพี่นะ ไม่แน่ใจว่าหมดหรือเปล่านะพี่นะ <laughs> ลองรอดูอีกทีนะครับถ้าไม่ตอนเย็นไม่หมดเดี๋ยวเดี๋ยวมีมาเป็นรุ่นดวงดีครับมาได้มาชุดหนึ่งพี่นะฮะ <coughs> นี่พี่ รายการนี้ครับนะฮะน่าจะเป็นเลขกายสิทธิ์หรือเปล่านะฮะผมยังไม่ชัวร์ นี่ฮะเลขคนเบอร์หนึ่งสองครับนะฮะ รายการนี้ครับนะสี่ร้อยบาทนะครับพี่จ่ายนะครับรายการที่สิบสามครับเอ้ยรายการที่สิบห้าพี่ใช่ไหม ถูกเอ้ยสิบสามสิบสามตัวที่พี่สิบสาม ต่อมารายการที่สิบสี่ครับพี่ชายรายการที่สิบสี่เปิดออกมาครับเป็นเนื้อว่านภูเขาควายครับ นะฮะเป็นเนื้อว่านภูเขาควายครับพี่ นี่ฮะขออนุญาตเปิดนะฮะ เนื้อว่านภูเขาควายพี่มาดูเลข code number ด้วยกัน นะฮะเลข code number ครับ แปดสามหกครับเลข code number แปดสามหกพี่ นี่ฮะสี่ร้อยบาทนะ ต่อมาครับรายการที่ สิบห้าครับ รายการที่สิบห้าขออนุญาตเปิดนะครับรายการที่สิบห้าครับ รายการที่สิบห้าเปิดออกมาครับ เลขโค้ดเบอร์ครับ สองหกหกครับเนี่ยครับเป็นพิมพ์จัมโบ้นะครับ นะครับพิมพ์จัมโบ้นะครับนะผมจะไม่แน่ใจเนื้อนะพี่ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งพี่ ที่ถ้าถ้าถ้าที่ผ่านๆมาเนื้อสีน้ำตาลน่าจะเป็นแร่กายสิทธิ์ ก็คือจะมีสามเนื้อมีมีเยอะพี่นะมีเนื้อภูเขาว่านควายครับขาวภูเขาควายเนื้อแร่กายสิทธิ์เนื้อขาวคำข้าวเนื้อยาวาสนาจินดามณี นะฮะเนื้อใบลาน งาช้างดำผงผงใบลาน นี่ครับประมาณนี้นะฮะ นี่ครับ รายการนี้ครับจัมโบ้นะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ชายนะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปพี่รายการที่สิบหกนะครับ รายการที่สิบหกครับขออนุญาตเปิดนะพี่รายการที่หกครับมาเป็นเนื้อผงใบลานนะครับนะเป็นพิมพ์อ่าพิมพ์กลางนะฮะหรือเรียกว่าพิมพ์อ่าปลดหนี้นะฮะปุโตะนะครับพิมพ์ปลดหนี้นะครับมาดูเลข code number พี่จ๋าเลข code number พี่หนึ่งสองศูนย์นะครับชัดเจนนะฮะหนึ่งสองศูนย์พี่รายการนี้สี่ร้อยบาทครับ นะฮะต่อมาการถัดไปพี่รายการที่สิบเจ็ดเนี่ย เดี๋ยวผมลดให้เนอะพี่ทักมาได้ชอบองค์ไหนเนี่ยถ้าเอาคู่กันหลายองค์ลดให้ต่อมาครับรายการที่สิบเจ็ดเปิดออกมาเป็นเนื้อว่านแรกกายสิทธิ์นะครับเป็นพิมพ์เล็กครับรายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทนะฮะไว้ให้ลูกและหลานนะฮะคล้องบูชาได้เลข code number พี่สองหนึ่งศูนย์โอ้โห จากร้ายกลายเป็นดีพี่นะครับรายการนี้รายการที่สิบเจ็ดครับต่อมาพี่เป็นรายการที่สิบแปดครับ รายการที่สิบแปดนะครับมาเปิดกันต่อครับลุยกันต่อพี่รายการนี้เปิดออกมาเป็นเนื้อจัมโบ้เนี่ยครับโอ้โหเนื้อจัมโบ้นะครับรายการนี้เป็นเนื้อคำข้าวนะ เนื้อจัมโบ้รายการนี้เป็นเนื้อคำข้าวพี่เนี่ย เนี่ยโอ้โหมี มีมวลสารนะฮะน่าจะมวลสารหลุดไปนิดนึงนะพี่นะฮะ มวลสารหลุดไปนี่มันเลยดูเป็นผิวกระเทาะนะครับ รายการนี้ขอคนรับได้พี่ขอสามร้อยห้าสิบ นะฮะขอสามร้อยห้าสิบขอคนรับได้พี่เรียกคนเบอร์ห้าเจ็ดนะฮะ เนี่ยมีหมิ่นกระเทาะหน่อยคือไม่ได้กระเทาะหรอกพี่ตรงเนี้ยผมว่าเนี่ยจะเป็นมวลสารนะฮะอาจจะเป็นหลุดเนี่ยอย่างเงี้ยพี่ เนี่ยมวลสารเนี่ยหลุดไปมันก็เลยแบบหมิ่นออกไป นะครับไม่ได้กระเทาะหรอก <coughs> ขอสามร้อยห้าสิบนะฮะเท่าทุนไปนะฮะ ต่อมารายการที่สิบเก้าครับ รายการที่สิบเก้านะฮะขออนุญาตเปิดนะฮะ รายการที่สิบเก้าเปิดมาโอ้โหรายการนี้ครับ นะฮะสวยๆเลยครับนะพิมพ์มหาเสน่ห์นะฮะ นี่ฮะโอ้โห รายการนี้นะฮะเลข code number อะไรเอ่ยพี่เลข code number พี่ สองศูนย์เจ็ดนะฮะสามร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะสามร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อมาพี่ชายครับรายการต่อไปพี่รายการยี่สิบ รายการที่ยี่สิบนะฮะอนุญาตเปิดนะฮะ โอ้โหเป็นเนื้อคำข้าว รายการนี้เป็นเนื้อคำข้าวโอ้โห ผมรู้เลยครับนะฮะ โหมวลสารเยอะจัดพี่องค์นี้ โอ้โหคำข้าวข้าวเยอะจัดเลยพี่ โอ้โห เลขคนเบอร์สามสองเจ็ดโอ้โหพี่ดูองค์นี้ นี่ฮะโอ้โห สี่ร้อยห้าสิบผมขอห้าร้อยได้ไหมพี่เนี่ย นะฮะผมขอห้าร้อยได้ไหมพี่เนี่ยองค์นี้โอ้โหเยอะจัดขอห้าร้อยนะ ผมขอห้าร้อยพี่นะฮะ ต่อมาพี่รายการยี่สิบเอ็ดนะครับ เปิดยี่สิบห้าองค์นะพี่นะยี่สิบเอ็ด นะฮะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดเปิดออกมาพี่โอ้โหรายการนี้ฮะ โอ้โห เป็นเนื้อนี่ฮะ ว่านภูเขาควายครับนะฮะ ว่านภูเขาควายครับบอกเลยครับสุดจัดนะฮะ เลข code number นะฮะสองหลักด้วยพี่เลข code number สองหลักหนึ่งหกรวมไปได้เจ็ดนะฮะ นี่ฮะรายการนี้เอาไปพี่ชายนี่ครับ รายการที่ผมขอนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการนี้รายการยี่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมารายการยี่สิบสองครับ รายการยี่สิบสองนะขออนุญาตเปิดครับ โอ้โหรายการนี้ครับ นะฮะเป็นเนื้อว่านภูเขาควายครับนี่ฮะ รายการนี้ครับเลข code number นะครับ เลข code number สี่แปดเก้าครับพี่เดี๋ยวผมซูม เลข code number สี่แปดเก้านี่ฮะสี่ร้อยห้าสิบนะสี่ร้อยห้าสิบบาทครับต่อมาครับรายการที่ยี่สิบสามครับ รายการยี่สิบสามนะฮะขออนุญาตเปิดโอ้โหรายการนี้เนื้อแร่ป่ะพี่ เนื้อแร่เนื้อจินดามณีผมยังไม่แน่ใจอันนี้นะฮะ นี่ฮะ โอ้ นี่ฮะ เลข code number พี่จ๋า เลข code number ครับสองเก้าแปดนะครับสองเก้าแปดนี่นะฮะรายการที่สี่ร้อยห้าสิบพี่ชายนี่ฮะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับนะบูชาของแท้พี่สบายใจครับนะฮะไม่ต้องไปนั่นนะฮะ ต่อมาพี่รายการที่ยี่สิบสี่ครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับขออนุญาตเปิดมาครับ โอ้โห รายการนี้เป็นพิมพ์กลางครับเนี่ยเปิดมาเป็นวาดภูเขาไฟครับ เลข code number ครับ เลข code number พี่ ห้าหกแปดครับโอ้โห นี่ฮะ สี่ร้อยนะครับสี่ร้อยต่อมาการท้ายพี่รายการที่ยี่สิบห้าครับ รายการยี่สิบห้าครับอนุญาตเปิดนี้ครับ โอ้โหรายการยี่สิบห้าเปิดมาครับ มาฮะมาเป็นเนื้อว่านหมดเลยพี่นะฮะ เนื้อว่านหมดเลยนะครับ รายการยี่สิบห้า เลข code number ครับ เลข code number เก้าเก้าหนึ่งครับเนี่ยสี่ร้อยนะครับ นะฮะเปิดอีกไหมพี่เปิดสักห้าไหมเปิดสักห้าจะพี่นะครบสามสิบนะ มาเรียงกันต่อพี่นะมาขออีกห้าเรียงแล้วพี่นะขออีกห้า อุ้ยจอดนิ้วนะ นะฮะรายการยี่หกมาพี่นะครับยี่หกมา ยี่หกครับเปิดออกมาพี่โอ้โหรายการนี้ รายการนี้เป็นวาดภูเขาควายครับเนี่ย เลข code number ครับ เลข code number ไหนพี่อ๋อฝั่งนี้ เลข code number พี่เจ็ดเก้าหนึ่งนะฮะนี่ไป นะครับ สามร้อยห้าสิบเอ้สี่ร้อยห้าสิบนะฮะต่อมาพี่รายการที่ ยี่สิบเจ็ด รายการยี่สิบเจ็ดเปิดมาพี่โอ้โหรายการนี้พิมพ์เล็กนะ เป็นพิมพ์เล็กนะครับ เป็นพิมพ์เล็กครับนะฮะ เลข code number ครับสองหนึ่งครับสวยๆเลยนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับต่อมารายการที่ยี่สิบแปดเนี่ย รายการยี่สิบแปดเปิดมาครับโอ้โห นี่ฮะเลข code number พี่ห้าห้าครับพี่ นี่ฮะสี่ร้อยสี่ร้อยบาท เลขเบิ้ลด้วยเลขเบิ้ลด้วย ต่อมาครับรายการที่ ยี่สิบสี่เอ้ยยี่สิบเก้าครับยี่สิบเก้าโทษทีพี่ เนี่ยยี่สิบเก้าลองสุดท้ายพี่นะเปิดสามสิบองค์นะ ยี่สิบเก้า เปิดออกมาครับโอ้โหพี่ยังยังนะ ยังนะตะกรุดยังไม่มาครับ นะครับไปหาพี่ๆที่ไปส่งทางบ้านหมดแล้วพี่ เลข code number ห้าเก้าเนี่ย เลข code number ห้าเก้าพี่นะฮะสี่ร้อยห้าสิบนะครับต่อมาพี่รายการถัดไปครับรายการสุดท้ายนะ รายการที่ สามสิบครับ เราใส่ตะกรุดไปหาพี่ๆหมดแล้วเนี่ย รายการที่สามสิบเปิดมาครับ โอ้โห นี่ฮะเป็นเนื้อว่านภูเขาไฟนี่ครับ นี่ฮะ เลข code number พี่ห้า เลข code number ห้า แปดศูนย์พี่นี่ฮะ สี่ร้อยห้าสิบนะฮะสำหรับนี้พี่ก็มีมาแบ่งปันพี่น้องเนาะประมาณนี้พี่นะฮะ สามสิบรายการชอบดูใจกันไหนนะครับนะถ้ายกคู่เดี๋ยวพี่ทักมาหาผมเลย เดี๋ยวผมพิเศษให้ไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านด้วยพี่นะฮะที่ติดตามนะครับลุ้นก็เหลืออยู่ประมาณ ประมาณสิบลุ้นเอ้ยแปดเก้าลุ้นได้มั้งพี่นะ นะฮะ หมดลังหนึ่งเรียบร้อยแล้วพี่นะครับนะฝาก ติดตามด้วยพี่ชายนะชอบดูใจรายการไหนสามารถปิดเข้าได้เลยนะครับวันนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะพี่นะลุ้นละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับคนที่โอนเลยหรือปลายทางสี่ร้อยบาทนะครับสามลุ้นปลายทาง หนึ่งพันร้อย นะครับจะสามลุ้นโอนนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับวันนี้ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยพี่ขอบคุณมากๆครับ